อันนี้เป็นติว ติวด้ามขวานทุกคน ฟังเสียงว่ามันจะรัวขนาดไหน สูตรด้วยกันก็ไม่ล้านนะครับ สั่นเบาๆ รัวยาวๆเลย อันนี้รัวยาว รัวยาวก็ได้ รัวสั่น สั่นยาวได้หมด รัวคักเลยทุกคน จะประมาณนี้ครับ มันอยู่กับการเรียงใบเข่าใบรีดใบมัน <laughs>